ขออนุญาตครับ
อันนี้กระสอบวันนั้นปะ ที่เหลือมาปะ ไซส์อะไรอ่ะ25หรือ30เนี่ยเอาไปใส่เลยจะได้ไม่ต้องไปเก็บ ใช่ไหม25นะเอาไปใส่เลย อ่ะต่อเลยค่ะพี่หม่องยกคนเดียวไม่ไหวแน่
อันนี้กี่ตัว120ตัว
ใช่เหรอ80แกนี่เนาะ80ค่ะ Wrangler Cowboy นะคะตัวนี้เป็นงานวินเทจค่ะพี่ โอ้โคตรใหญ่เลย <laughs> ตัดได้เลยค่ะพี่หมองตัดได้เลย แรงเรอร์ คาวบอยนะคะตัวนี้จะเป็น Wrangler วินเทจค่ะ แรงเรอร์วินเทจ ป้าย72เหมือนกันค่ะพี่ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะให้จัดส่งรอบวันนี้นะคะ จัดยอดโอนบ่ายโมงนะคะน้องๆกำลังแพ็คของกันอยู่เรื่อยๆเลย พี่แกะไม่ออกว่ะ ตัวนี้จะเป็นงานวินเทจนะคะใครที่เล่นงานวินเทจนะคะ Wrangler คาวบอยนะคะจะเป็นป้ายหนังนะคะป้ายหนังคาวบอยแบบเนี้ย เนี่ยนะคะป้ายแบบนี้เขาจะเรียกคาวบอย นะคะ ป้ายวินเทจนะคะ มันจะเป็นป้ายหนังตรงกระเป๋าทั้งกระสอบเลยพี่กระสอบ80ตัวค่ะ80 PCS ก็คือประมาณ80ตัวนะคะป้าย72นะ ใครต้องการนะคะก็แคปหน้าจอแล้วทักแชทได้เลยดูรีวิวกระสอบนี้กันได้ อ๋อพี่หมองวัดนะ จ้ะ ดูรีวิวกระสอบนี้กันได้ เดี๋ยวหนูขออนุญาต ไซส์นะคะเดี๋ยวจะไล่ไปเรื่อยๆแล้วกันนะพี่เนาะตัวนี้ L 32ค่ะ พี่จะได้เห็นว่า ไซส์มันจะออกประมาณไหนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยงานตัวนี้หนูมีเปิดรีวิวเยอะมากแล้วก็ลูกค้าเปิดรีวิวเยอะมากลูกค้าเปิดรีดเยอะมากลูกค้าต่างจังหวัดส่งรีวิวมาให้ชมเยอะมากค่ะพี่คือเห็นกันจนแบบ มันชินตาไปแล้วอ่ะเห็นจนแบบว่าเฮ้ยเรารู้แล้วอ่ะว่างานตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะแต่วันนี้ก็อยากจะ มาเปิด ให้ลูกค้าใหม่ๆหลายๆท่านที่รอชม Wrangler ตัวนี้ ว่า มันจะออกแบบไหนอะไรเงี้ยนะคะ หนูก็มาตอกย้ำให้ค่ะตัวนี้ L34 ค่ะ ไซส์เนี่ยจะได้ไซส์สวยๆเลยพี่นะคะเพราะว่าน้องๆอ่ะเขาเปิดเรียกกันอยู่ประจำอ่ะน้องอ่ะเขาจะบอกลูกค้าได้เลยนะเวลาที่ลูกค้ามาหน้าร้านอย่างเงี้ย น้องเขาจะตอบลูกค้าได้เลยว่าพี่อันเนี้ยหนูเปิดเรียกอยู่เป็นประจำหนูเห็นงานอยู่ตลอดเลยงานมันจะออกแบบไหนอะไรเงี้ยนะคะคือไซส์สวยมากค่ะตัวนี้ L34 ค่ะ ใครที่ขายแบบเป็นแนวสไตล์วินเทจนะคะ ก็แนะนำเลย โทนสีก็อย่างประมาณที่พี่เห็นเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกระสอบลูกนี้หรือกระสอบลูกอื่นนะคะโทนสีก็จะออกประมาณนี้เลยพี่จ๋า L33 นะคะ Wrangler งานวินเทจเนี่ยลูกค้าจะกลัวอย่างหนึ่งกลัวว่าไซส์มันจะออก big เกินใหญ่เกินแล้วก็ขามันจะยาวเกินนะคะ ถ้าเป็นป้ายนี้พี่ป้าย72กับป้าย Human อ่ะส่วนใหญ่นะพี่นะไซส์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ30ถึง36แล้วก็ความยาวของขาจะอยู่ที่ประมาณ32จนถึง34 36มีบ้างแต่ถือว่าน้อยพี่ส่วนใหญ่หนูจะเจอความยาวก็คือ32 34นะคะมากกว่า ก็มันก็จะเป็นความยาว standard อะพี่เนี่ยเห็นไหมคะความยาว32เนี้ย คือถามว่าไซส์ใหญ่มีไหม38 40มีไหมมีค่ะพี่แต่น้อยนะคะน้อย แล้วแต่กระสอบบางกระสอบก็ไม่มีเลย38 40มีใหญ่สุดแค่36นะคะบางกระสอบก็38 40มีบ้างประมาณสัก2ตัว3ตัวอะไรเงี้ย แล้วแต่กระสอบค่ะพี่ค่ะ ไซส์มันจะออกสวยๆนะคะ เอว36ยาว34ค่ะ และงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นงาน made in Mexico แล้วก็งาน made in USA ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ อันนี้คือบอกจากที่เปิดมานะพี่นะเปิดมาจนแบบว่า มัน ตัวนี้ซิปบูทด้วย ซิปบูท มันจำได้หมดแล้วอ่ะ เนี่ย Mexico of USA นะคะ จะเป็นป้ายหนังแบบนี้เลยพี่จ๋าทั้งกระสอบเลยนะคะแนวคาวบอย แล้วพี่ไอมองเกือบ
ตกใจเลย ยังไม่ดูยังไม่ก่อน
ไปแล้วนิดนึงเมื่อกี้ ดีที่ไม่คว่ำ อ่ะวางผ้าไปเลยโอเคขอบใจมาก โอ้ยตัวนี้งานใหม่นะ งานใหม่ ตัวไซส์มันยังอยู่นะพี่ แต่ป้ายมันอาจจะหลุดนะเป็นงานใหม่เลยอ่ะ ใหม่มากเลยพี่ Mexico of USA ค่ะ งานใหม่กริปเลย เปิดสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้น ได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบ Made in Nicaragua ค่ะ เอว36ยาว29เป็นไง สวยนะคะ เปิดกันบ่อยมากค่ะพี่หาเปิดกันบ่อยมากเลย เอว38ค่ะ ลูกค้าเปิดให้รีดก็เยอะพี่งานตัวเนี้ย คือจะเป็นป้ายหนัง คาวบอยวินเทจทั้งกระสอบค่ะ L36 ค่ะเม็กซิโก L34 ค่ะ L30 ค่ะเม็กซิโกค่ะ L30 ค่ะเม็กซิโก of US ป้ายหนังทั้งกระสอบ L31 ค่ะเม็กซิโกค่ะ of USA ค่ะ L31 ค่ะเม็กซิโก ไซส์สวยนะเห็นไหม L33 ค่ะ Made in Costa Rica of USA ค่ะ L32 ยาว32 Mexico of USA ค่ะ L38 ค่ะ Mexico of US ค่ะ ไซส์สวยนะไซส์สวยนะคะขายยกกระสอบอย่างเดียวนะพี่นะ L27 ค่ะยาว32ค่ะเม็กซิโก อ่ะใครสนใจกระสอบป้ายนี้นะคะอยากได้กระสอบใหม่พี่แคปทักแชทมาเลยนะคะโอนวันนี้ก่อนบ่ายโมงส่งวันนี้ค่ะ L28 ค่ะเม็กซิโกค่ะ ส่งวันนี้เลยนะคะลูกค้าท่านใดที่โอนหลังจากบ่ายโมงนะคะส่งวันพรุ่งนี้ค่ะ L36 ค่ะ ขายยกกระสอบอย่างเดียวค่ะพี่หาขายยกกระสอบอย่างเดียวไม่มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทางนะคะโอนค่าสินค้านะคะโอนค่าสินค้าส่วนค่าส่งลูกค้าจ่ายกับขนส่งตอนรับสินค้าได้เลย ส่วนค่าส่งลูกค้าจ่ายกับขนส่งตอนรับสินค้าได้เลยค่าส่งถูกค่ะพี่หาค่าส่งถูกมากๆส่งวันนี้พรุ่งนี้ได้รับค่ะขนส่งที่เราใช้รวดเร็วค่ะรอไม่นานนะคะไม่ต้องเสียเวลารอ ได้ของปุ๊บขายรอบเร็วพี่รอบเร็วนะคะ ได้ของปุ๊บขายได้ของปุ๊บขายนะคะรอบเร็วค่ะ ไม่ต้องรอหลายวันค่ะพี่นะคะ ส่งวันนี้พรุ่งนี้ได้รับค่ะ อันนี้เอาออกนะคะ เนี่ยออกละ เหมือนมันเป็นคราบอะไรสักอย่างหนึ่งติดอ่ะเหมือนแบบคล้ายๆคราบดินอะไรเงี้ย ผ้าเนื้อทรายโอว่าแล้ว USA ค่ะพี่ Made in USA 36 ยาว 32 US ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกโอนนะคะลูกค้าไม่ต้องคิดมากค่ะ ลูกค้ามาจ่ายเงินสดหน้าร้านได้เลยค่ะ จะนั่งเครื่องบินนั่งรถทัวร์นั่งรถไฟขับรถ แท็กซี่ได้หมดเลยค่ะลูกค้าสามารถมาจ่ายเงินสดที่หน้าร้านได้เลยนะคะ แล้วจะเอาสินค้ากลับไปเลยหรือจะให้เราส่งตามกับบริษัทขนส่งก็แจ้งได้ นะเราไม่มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทาง โอนค่าสินค้านะคะโอนค่าสินค้า ส่วนค่าส่งลูกค้าจ่ายกับขนส่งตอนรับสินค้าได้เลยลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเราจะบวกเพิ่ม นะคะเราไม่บวกเพิ่มของลูกค้าแม้แต่บาทเดียวค่ะ เพราะว่าลูกค้าก็จ่ายค่าส่งกับขนส่งตามจริงเลยขนส่งเขาก็จะมีบิลของขนส่งให้ลูกค้าเลย จ่ายตามนั้นเลยค่ะ L33 ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการมาหน้าร้านนะคะเปิด Google Map พิมพ์ชื่อร้าน Pusitarr ได้เลย L36 พี่ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการมาหน้าร้านเปิด Google Map พิมพ์ชื่อร้าน Pusitarr ได้เลยอยู่ในซอยเทพารักษ์116อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์9 โมงเช้าจนถึง5 โมงครึ่งวันอาทิตย์ไม่ต้องมานะจ๊ะ โอ้ยตัวนี้ อ๋อสวยมากอะ ผ้าแบบโคตรสวยเลยพี่โอ้ย ดูผ้าดิ สวยเลยอะ หัวนี้บางตัวก็เป็นคราบแบบนี้นะพี่เอาแปรงนะคะชุบน้ำ แล้วก็ถูๆเอานะ บางตัวมันเป็นธรรมดาพี่เนาะ กางเกงผ่านการใส่ผ่านการใช้ จะให้ใหม่กิฟเหมือนของเก็บไว้ในตู้ไม่เอาออกมาใส่ได้ไงเนาะ USA ค่ะ ซิปบูทค่ะซิปบูท US ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้ารายการนี้แคปหน้าจอแล้วทักแชทได้เลยนะคะทักแชทได้เลยค่ะ อ่ะ เรามี เจ้าหน้าที่นะคะคอยตอบลูกค้าอยู่นะคะ อาจจะตอบช้าบ้างค่ะพี่คะเป็น ธรรมดาต้องขออภัยจริงๆนะคะเนื่องจากแชทมันค่อนข้างจะเยอะนะคะ ไซส์นี่คือสวยมากจ้ะพี่จ๋า L 31ค่ะพี่ค่ะ L 31นะคะ ไซส์สวยจริงๆกระสอบ 80 PCS ก็คือประมาณ 80 ตัวแล้วจ้ะ Made in Costa Rica จ้ะ ป้ายหนังคาวบอยนะคะ สีฟอกจ้ะ USA ค่ะ L 35 US ซิปบูทจ้ะ ผ้าติดขนค่ะ Mexico of US ค่ะ L 30จ้ะ L 30 Mexico of US ค่ะ L 30ยาว32 Mexico of US ค่ะ L 35นะคะไซส์สวยงามค่ะพี่ค่ะ ไซส์สวยงาม Made in Mexico ค่ะ L 33ค่ะ เพื่อนตรงไปขานิดนึงนะคะแปลงน้ำเอาได้พี่ USA ป้ายแคร์ค่ะ L 34ยาว34ป๊าดโถ โอ้นี่ซิปจะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะพี่ นี่ ดูซิปจ้ะ ไม่ใช่ซิปบูทนะจ๊ะ มีกางเกงสแล็กไหมครับ มีจ้ะพี่จ๋า กระสอบเกาหลีค่ะ100 กิโล โอ้ยไปติดแล้วกระดุม นั่น กระสอบเกาหลี100 กิโลจ้ะกางเกงสแล็ก งานมือหนึ่งเลย ไม่ใช่เบอร์หนึ่งงานเบอร์หนึ่งคุณภาพใหม่กริบเหมือนมือหนึ่งทักแชทเลยพี่จ๋าราคาหนูจำไม่ได้ ทักแชทเลยเดี๋ยวน้องแอดมินส่งราคาให้ รายการสินค้ามันมีแบบว่านี่ถ้ารวมกันนะพี่นะทั้งหมดเนี่ยนะ1,000 กว่ารายการพี่ หนูจำไม่ได้จริงๆนะคะ จำไม่ได้จริงๆทักแชทเลยค่ะ เดี๋ยวส่งราคาให้ โอ้ย US อีกแล้วอ่ะ L 34ยาว30ตัวนี้ซิปบูทจ้ะ USA ค่ะพี่ ซิปบูท เตรียมแพ็คกันเรื่อยๆนะคะลูกค้า ใครที่ต้องการให้ส่งรอบวันนี้นะคะเราตัดยอดโอนบ่ายโมงนะคะบ่ายโมง ใครที่โอนหลังจากบ่ายโมงส่งรอบวันพรุ่งนี้จ้ะพี่ Made in นิคารากัวค่ะ001ธรรมดานะไม่ใช่ W นะ มีชาร์ปอยู่ด้านหน้า ใครจะเอาหมด อ๋อ มีอีกตู้ใหม่ก็มีอีก100 กว่าลูกลูกค้าอยากได้ จัดให้ได้เสมอ โอ้ยตัวนี้ สวยว่ะ สวยจังเลย สวยจังเลยพี่จ๋า เอ31พี่ เม็กซิโก มีหน้าร้านมีตัวตนชัดเจนค่ะพี่หานะคะมีหน้าร้านมีตัวตนชัดเจน มีหน้าร้านมีตัวตนชัดเจนนะคะ งานที่แพ็คนี่ก็แพ็คส่งลูกค้าจริงๆค่ะพี่ L 31ยาว33 USA ค่ะ แพ็คให้อย่างดีทุกออเดอร์ค่ะดูได้เลยนะคะ ใส่ถุงเสร็จแล้วยังใส่กระสอบให้อีก คือเราไม่ได้แพ็คกันแบบว่าชุยช่ายนะคะเราแพ็คให้ลูกค้าอย่างดี กระสอบนี่นะลูกค้าเอาไปเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะ เอาไปแบบ reuse ได้เอาไปใช้ต่อได้นะคะกระสอบเนี่ยลูกค้าตัดเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเอาไปใส่ของหรือทำอะไรได้อีกพี่จ๋านะคะเราแพ็คให้อย่างดีทำให้ลูกค้าอย่างดีทุกกระสอบเลยนะคะ เปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นค่ะไม่ต้องกลัวค่ะเราไม่เคยดึงงานของลูกค้าออกนะคะเราบอกเสมอเราไม่เคยดึงงานของลูกค้าออกเปิดสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นนะคะได้แบบนั้นเลย ได้ทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบค่ะลูกค้าหลายๆท่านที่แบบ ให้เรารีดนะคะเขาจะรู้เลยว่าเราแบบทำงานชัดเจน เราทำงานชัดเจนแล้วเราก็บอกกันชัดเจน เปิดแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้น คือถ้ามีกางเกงแบบ อย่างเช่นลูกค้าเปิดขายาว รายการนี้สมมติลูกค้าเปิดรายการนี้แล้ว ลูกค้าได้ อะไรดีวะหม่องได้เสื้อเหรอ ได้เสื้อยืดใช่ไหมสมมติว่าลูกค้าเปิดรายการนี้แล้วมีเสื้อยืดในกระสอบมาตัวหนึ่งลูกค้าก็ได้ไปนะคะตามนั้น เพราะว่า เปิดแบบไหนก็คือได้แบบนั้นนะคะ เราไม่ได้แยกออกเนาะ ไซส์คือสวยมากพี่ไซส์สวยมากเลยลูกเท่าไหร่รายการนี้ใช่ไหมพี่จ๋า Wrangler รายการนี้ใช่ไหมจ๋า Wrangler รายการนี้ใช่ไหมพี่ สวยงามค่ะนะคะสวยงามเลยเนาะเป็นป้ายหนังแบบ ทั้งหมดเลยอะ่ะ พอดีผมเพิ่งเข้ามาดูรายการนี้ใช่ไหมคะรายการ Wrangler นี้ใช่ไหมพี่ Wrangler รายการนี้ใช่ไหมคะลูกเท่าไหร่ เดี๋ยวหนูพิมพ์ราคาให้นะคะรายการที่2เนี่ย Wrangler นะคะเดี๋ยวหนูพิมพ์ราคาให้
ใช่
โอ้ยมองอ่านออกด้วยใช่ไหม อ๋อแจ่มว่ะ พิมพ์ราคาให้เรียบร้อยจ้ะ แคปหน้าจอคลิปนี้ไลน์นี้ทักแชทมาเลยพี่แคปแล้วทักแชทมาได้เลยค่ะ แคปแล้วทักแชทมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวไลฟ์นี้เนี่ยเราจะปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไลฟ์ต่อไปเนี่ยเราจะมาเปิดฮาเล่กันค่ะพี่เดี๋ยวเราจะมาเปิดฮาเล่กันค่ะพี่หมองพี่ปูฝากช่วยยกให้หน่อยเอา Human ก่อน เราเอา Human ก่อนจ้ะเดี๋ยวไลฟ์ต่อไปนะคะเราจะมาเปิดฮาเล่กันใครที่รอฮาเล่ใครที่อยากได้ฮาเล่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ขอน้องๆพักแป๊บเดียว10 นาที15 นาทีนะคะเอาไปแบบนั้นนะ นี่นะคะเดี๋ยวไลฟ์ต่อไปเรามาเจอกันกับขายาวฮาเล่ค่ะพี่ ฮาเล่นี้มีไม่เยอะนะคะฮาเล่จะมี2ป้ายนะมี Human กับ72นะคะ72เนี่ยหนูเปิดรีวิวไปแล้วก่อนหน้านี้ซึ่งเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูจะมาเปิดให้ดูกันทั้ง2ป้ายเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ไลฟ์ถัดไปสักครู่เดียวค่ะ